ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อ้อนมาอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อนจะพาทุกคนทัวร์นะคะ la a natu ก็คือที่พักยอดฮิตในปราณบุรีนั่นเองทุกคน เพราะว่าทริปนี้นะคะ อ้อนมาพักที่นี่ทั้งหมด 2 คืนด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นการพักผ่อนแบบชิลๆนะ สไตล์ New Normal นะทุกคน อาจจะแบบไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกเลยนะคะ หน้าหาดนะคะ สามารถเล่นน้ำได้แบบ private มากๆ ตอนนี้คือคนน้อยมากทุกคน หาดเหมือนแบบหาดส่วนตัวเลยอะแล้วก็ทริปนี้นะคะ เราพักกันที่ห้องวานิลาสูตรพูลวิลล่าด้วยนะคะ พิเศษมากๆทุกคน จะเป็นบ้านพักแบบ 2 ชั้นนะคะ จริงๆที่นี่มีห้องพักหลากหลายสไตล์เลย แล้วเขาก็ renovate ใหม่ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะพาไปดูห้องที่เราพักกัน ตอนนี้เขา up เป็นแบบว่าสามารถพักได้ทั้งหมดสูงสุด 4 ท่านแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย type นี้นะคะจะพักได้แค่ 2 ท่านเท่านั้น ในราคา 12,000 บาทนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขา up ขึ้นมาแล้วค่ะ 14,000 บาท แต่พักได้ 4 ท่านเลยไปดูกัน โซนนี้ <laughs> รกนิดนึงนะทุกคนเรียวๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามาแต่งหน้าตรงนี้นะคะเมื่อกี้เพราะว่าลมมันโกรกมาก ลมแบบว่าเย็นสบายมากๆ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนแบบนั่งเล่นชิลๆนะคะ ซึ่ง <laughs> รกนิดนึงก็มองข้ามผ่านไปนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาเปลี่ยนมาเป็นห้องนอนแล้ว ก่อนที่เขาจะ renovate นะคะ ห้องด้านล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นเนอะไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ถัดจากห้องนอนด้านล่างนะคะ โซนนี้จะเป็นมินิบาร์ค่ะ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟกาน้ำร้อนทั่วไปเลย แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นภายในนี้ก็คือสามารถทานได้หมดยกเว้นแอลกอฮอล์นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนแต่งตัวค่ะทุกคน ห้องนอนด้านบนชอบมาก ก็คือต้องมีการตบตีแย่งชิงกันถ้าเกิดมากับเพื่อนๆเนาะ และมุมนี้นะคะเป็นมุมที่ออนชอบมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ ดูดิ มีแบบว่า โปร่งแสงนะคะ เป็นหน้าต่างโปร่งแสง แล้วก็แบบสามารถมองวิวได้แบบ เฮ้ย ดีงาม วิวดีมากๆ แบบมานั่งจิบกาแฟยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่า บาร์เล็กๆนะคะ มีชากาแฟใดๆเนาะสำหรับห้องน้ำด้านบนนะคะ น่ารักมากๆเช่นกัน เป็นไงมุมนี้เก๋มากทุกคนคือมองวิวต้นมะพร้าวสวยมากแล้วก็แบบน่ารักอะทุกอย่างแบบว่าดีไซน์แบบว่าน่ารักมากๆ นี่นะคะเราก็อาบน้ำไปมองวิวไปชิคๆนะทุกคนดีงามมาก ออกมาถ่ายรูปเล่นค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แสงสวยมากนะคะจะแสงประมาณช่วง4:30 จนถึง 5:30เนี่ยเป็นช่วงที่อ้อนชอบมากๆนะคะเพราะว่าแสงดีแล้วก็บรรยากาศดีมากๆทุกคนจะบอกว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันรอเวลารับประทานอาหารเย็นนะคะ ทุกคนตอนนี้น้ำลงไปนะคะทำให้แบบว่ามาเดินเล่นชายหาดได้แบบกว้างมากแล้วก็ตอนนี้ชายหาดเป็นแบบเหมือนเป็นของเราเลยส่วนตัวมากทุกคนแสงดีมาก ด้านบนนะคะตรงโซนที่เป็นห้องอาหารนะคะก็มีเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำด้วยตรงนี้จะเป็นโอโซนพูลนะคะซึ่งลึกประมาณ 1.60 เมตรแต่ว่าวิวอะดีมากๆทุกคนวิวแบบเหมือนอารมณ์อยู่แบบบาหลีเลยเพราะว่ามุมนี้นะคะถ้าถ่ายออกไปอะคือมันจะเห็นพวกต้นมะพร้าวต้นแบบว่าต้นไม้เขียวๆตัดกับแบบบ้านที่เป็นมุมจากอะทุกคนคืออารมณ์แบบ feel บาหลีเลยถ้าเกิดว่าใครอยากแอบว่าอยู่บาหลีมุมนี้เลยคือเลิศนะทุกคนแต่ว่าเราน่าจะมาพรุ่งนี้ละกันเนอะวันนี้คือหิวไม่ไหวแล้วนะคะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะมีเป็นไข่เจียวกุ้งสับนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงใบชะครามกุ้งเนอะอันนี้คือเรายังไม่เคยกินเลยอะค่ะ ก็เลยอยากลองนะ กุ้งมาแบบว่าตัวโตมากทุกคน แล้วก็จะมีเป็นผัดขี้เมาทะเลนะคะ เอาเป็นว่ามารับประทานอาหารกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้คือแบบวิวดีมากๆ ชอบแสงเวลานี้สุดๆเลยทุกคนไปะกินข้าวกัน ตอนนี้นะคะอ้อนพาทุกคนมาอยู่ที่โซนวิลล่าสไตล์ทุ่งนานะคะ ก็คือโซน Tropical Village นั่นเองนะคะ โซนนี้จะเป็นแบบว่า วิลล่าสไตล์บาหลี แต่ว่าเป็นวิวทุ่งนาไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ feel บรรยากาศแบบนี้มาโซนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าโซนนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่ถ่ายรูปสวยมาก ใครๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่มาที่ลาเอนาตูนะคะ จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินตรงมุมนี้เลยนะคะ ตอนนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาเข้าไปดูภายในห้องนะคะ ก็พาดูบริเวณโดยรอบละกันเนาะ และสำหรับคลิปพาทัวร์ลาเอนาตูนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็เป็นทริปพักผ่อนชิลๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหาที่พักเจ๋งๆ cool ๆสักที่หนึ่งใกล้กรุงเทพนะคะอ้อนว่าปราณบุรีนะคะ ที่ลาเอนาตูแห่งนี้เนี่ยถือเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างสงบส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีห้องพักหลากหลายแบบนะคะ อย่างที่พาทุกคนไปดูแล้วนะคะสำหรับห้องวานิลาห้องนี้นะคะ ห้องที่อ้อนพักเนี่ยจะมีทั้งหมด 1 ห้องเท่านั้นนะคะ ก็น่าจะต้องจองล่วงหน้ากันนิดนึงเนอะเพราะว่ามีห้องเดียวเลยทั้งโรงแรมนะคะ แต่ Feel ที่ได้รับคือแบบโอเคมากๆทุกคนจริงๆพักได้ถึง 4 ท่านเลย เพราะว่าเขา renovate ใหม่นะคะ ให้สามารถพักได้ถึง 4 ท่าน ในราคาที่คุ้มค่ามากกว่าเดิมนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเข้าไปสอบถามได้โดยตรงเลยที่ลาเอนาตูนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย